นี่เป็นอีกจานหนึ่งครับยำผักบุ้งกรอบครับ Chinese kale crispy Chinese kale with shrimp paste
เย็นเท่ ว่าไทยฝรั่งอะไรวะเนี่ย โอ้ชวนชิมอยู่วะ
ฮะ
ตั้งรายการอ่ะ
คนไทย คนไทยพูดฝรั่งคนฝรั่งพูดไทยอ่ะ
ก็มีเป็นหมูสับกับปลาหมึก Squiddy and minced pork
โอ้มันนี้มันเป็น
อร่อย
เข็มทองกับอะไรมัน
แต่พูดอะไรแบบก็แบบ
ตรงไหนตรงอาร์วีทีเนาะ ตรงอาร์วีทีหรือว่าตรงราชมงคลอีสาน
ดิ
ผ่านเลย
เอาเปล่า ได้กินยังมีนะ
Sour เปรี้ยวๆครับ อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ
60 บาท
Thanks for watching.